มงคลสูตร เอวเมสุตัง เอกังสมยังภควาสวัตถิยังวิหารติเชตวเนอนาถาปินติกัสสา อาราเมอัตโค อัญญตราเดวตาอภิกันตายรัตติยาอภิกันตวันนาเกวลกาปังเชตวนังโอภาเสตวา เยนะภควาเตโนปสังกมิอุปสังกมิตวาภควันตังอภิวาเดตวาเอกมันตังอัฏฐาสีเอกมันตัง ทิตาโคสาเดวตาภควันตังคาทายะอัจฉภาสี บาหูเดวามนุสาจามังคลานิอจินตยุงอากังขมานาโสธานังบรูหิมังคลมุตตมัง อเสวนาจะบาลานังปันดิตานันจะเสวนาปูชาจะปูชนียานังเอตัมมังคลมุตตมังปฏิรูปเดสวาโสจาปุเพจกตปุญญาตาอัตตาสัมมาปณิธิจาเอตัมมังคลมุตตมังบาหูสัจจัญจาสิปปัญจา วินโยจาสุสิกขิโตสุภาสิตาจยาวาจาเอตัมมังคลมุตตมัง มาตาปิตุอุปัฏฐานังพุทธทารสสังคโหอนากุลาจกัมมันตาเอตัมมังคลมุตตมังดานันจะธรรมจริยาจายาตกานันจะสังคโหอนวาชานิกัมมานิเอตัมมังคลมุตตมัง อารติวิรติปาปามัจจปานาจะสัญญโมอัปปมาโดจะธัมเมสุเอตัมมังคลมุตตมังคารโวจานิวาโตจาสันตุทิจกตัญญุตากาเลนะธัมมัสสวนังเอตัมมังคลมุตตมัง ขันติจาโสวจาสตาสมนานันจดัสนังกาเลนะธัมมาสากัจฉาเอตัมมังคลมุตตมังตาโปจะบรัมมจริยัญจาอริยสัจจานาดัสนังนิพพานาสัจฉิกิริยาจาเอตัมมังคลมุตตมังพุทธสโลกธรรมเมหิจิตตังยาสนกัมปติอาโศกังวิรชังเขมังเอตัมมังคลมุตตมังเอตาดิสานิกัตตวานะสัพบัตถมาปราชิตาสัพบัตถาโสทิงขัจฉันติตันเตสังมังคลมุตตมันติ มงคลสูตร ข้าพเจ้าได้สดับมาแล้วอย่างนี้ว่า สมัยหนึ่งพระผู้มีพระภาคเจ้าประทับอยู่ณพระวิหารเชตวัน อารามของท่านอนาถบิณฑิกะเศรษฐี กรุงสาวัตถี ครั้งนั้นเมื่อล่วงปฐมยามไปแล้ว เทวดาองค์หนึ่งมีวรรณะงดงาม เปล่งรัศมีสว่างไสวไปทั่วพระเชตวัน เข้าไปเฝ้าพระผู้มีพระภาคเจ้า ถวายบังคมแล้วยืนณที่ควรส่วนข้างหนึ่ง ได้กราบทูลพระผู้มีพระภาคเจ้าด้วยพระคาถาว่า เทวดาและมนุษย์เป็นอันมาก ปรารถนาความสวัสดี พากันคิดมงคลทั้งหลาย ขอพระองค์โปรดตรัสบอกมงคลอันอุดมด้วยเถิดพระเจ้าข้า พระผู้มีพระภาคเจ้าตรัสตอบด้วยคาถาเหล่านี้ว่า การไม่คบคนพาล การคบแต่บัณฑิต การบูชาผู้ที่ควรบูชา นี้เป็นมงคลอันอุดม การอยู่ในประเทศที่สมควร ความเป็นผู้ทำบุญไว้แต่กาลก่อน การตั้งตนไว้ชอบ นี้ก็เป็นมงคลอันอุดม ความเป็นผู้หูสูตร ความเป็นผู้มีศิลปะ วินัยที่ศึกษาดีแล้ว วาจาเป็นสุภาษิต นี้ก็เป็นมงคลอันอุดม การบำรุงมารดาบิดา การสงเคราะห์บุตรและภริยา การงานอันไม่อากูลข้างค้าง นี้ก็เป็นมงคลอันอุดม การให้ทาน การประพฤติธรรม การสงเคราะห์ญาติ การงานอันไม่มีโทษ นี้ก็เป็นมงคลอันอุดม การงดเว้นจากบาป การสำรวมจากการดื่มน้ำเมา ความไม่ประมาทในธรรมทั้งหลาย นี้ก็เป็นมงคลอันอุดม ความเคารพ ความถ่อมตน ความสันโดษ ความกตัญญู การฟังธรรมตามกาล นี้ก็เป็นมงคลอันอุดม ความอดทน ความเป็นผู้ว่าง่าย การเห็นสมณะ การสนทนาธรรมตามกาล นี้ก็เป็นมงคลอันอุดม ตบะ พรหมจรรย์ การเห็นอริยสัจ การทำพระนิพพานให้แจ้ง นี้ก็เป็นมงคลอันอุดม จิตของผู้ใดถูกโลกธรรมกระทบแล้ว ไม่หวั่นไหว ไม่เศร้าโศก ไม่เศร้าหมองด้วยละอองกิเลส เป็นจิตเกษมปลอดโปร่ง นี้ก็เป็นมงคลอันอุดม เทวดาและมนุษย์ทั้งหลายทำมงคลดังนี้แล้ว ไม่พ่ายแพ้ต่อข้าศึกทั้งปวง ย่อมถึงความสวัสดีในที่ทุกสถาน นี้แหละเป็นมงคลอันอุดมของเทวดาและมนุษย์เหล่านั้น